สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำหมี่นะคะ หมี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ค่ะใช้เส้นหมี่ไวๆนะคะ เส้นหมี่ไวๆ นี้เราจะมาทำวิธีทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เส้นหมี่แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไป ไข่ของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ วันละ2 ฟอง ดีนะคะ บำรุงร่างกาย ผ่าครึ่งนะคะไข่ อันนี้หัวไชเท้านะคะ ต้มไปกับน้ำซุป ด้วยค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือดนะคะ วันนี้จะมาทำ ตุ๋นหมูใส่หม้อไว้สัก ชั่วโมงก่อนนะคะ โอ้หมูเยอะไม่รู้ก็ต้มยำเลยค่ะ นี่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีทั้งผักบุ้ง มีทั้งถั่วงอก ใครจะใส่ผักบุ้งก็ใส่ ใครจะใส่ ซอสเห็ดหอมค่ะ ให้หมูยุ่ย เดือดให้หมูยุ่ย ตั้งให้หมูยุ่ยนะคะ นี่ค่ะ น้ำซุปของเรา ลูกชิ้น ซี่โครงหมู เนื้อหมูสไลด์ ตุ๋นอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เตี๋ยวทำเองค่ะ วันนี้วันหยุด ทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ใช้ได้ค่ะ คำใหญ่ๆ โตๆ เลยค่ะ อร่อย อร่อย